สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนด ราคาถูก วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านกลางอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมด 172 ไร่เศษส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จโฉนดพร้อมโอนนะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่เหมาะสำหรับทำการเกษตรทำบ้านสวน หรือจะทำธุรกิจอื่นๆ ก็ได้ก็ดีเลยนะครับ เพราะที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่สวยมากๆนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางชนบท หน้ากว้างขนานตามถนนประมาณ 900 เมตรเลยนะครับ เกือบ 1 กิโล สวยมากเลยทีเดียวนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน น้ำประปาไฟฟ้าครบนะครับ อยู่หน้าแปลง ถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ ถนนลาดยางด้านหน้าแปลง แยกมาจากถนนหมายเลข 2275 เป็นถนนเส้นหลักนะครับ ประมาณ 800 เมตร เข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับ จะออกไปบนถนนลาดยางเส้นหลักหมายเลข 2215 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ในพื้นที่ของแปลงที่ดินได้ปลูกมะขามหวานไว้ประมาณ 80% ของพื้นที่นะครับ มีมะขามหวานอยู่ประมาณ 3 สายพันธุ์ มีสีชมพู สีทอง ขันตี อายุประมาณ 12 ปีนะครับ ต้นสวยสมบูรณ์ ต้นงามมากนะครับ พร้อมผลผลิต มีพื้นที่อีก 20% จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกต้นไม้สักทองไว้นะครับ และก็กอไผ่ มีสระน้ำอีก 3 สระ ขนาดของสระแต่ละสระนะครับประมาณ 3 งาน ลึกประมาณ 5 เมตรนะครับ และมีพื้นที่ว่างไว้สำหรับทำการเกษตรปลูกพืช ล้มลุกนะครับ เช่นข้าวโพด มันสำปะหลังเป็นต้น ส่วนราคาขายนะครับ ไร่ละ 120,000 บาท ท่านใดที่สนใจสามารถที่จะเข้าชมพื้นที่จริงได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ ส่วนสถานที่ใกล้เคียงนะครับ ที่อยู่ใกล้กับแปลงที่ดินของเราแปลงนี้ อยู่ใกล้ชุมชน หมู่บ้าน วัด โรงเรียน ไม่เปลี่ยวนะครับ อยู่ใกล้ตลาดสด 5 กิโล สถานีตำรวจภูธร 5 กิโล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกลาง 5 กิโลนะครับ และส่วนร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น 5 กิโลนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว 37 กิโล อำเภอหล่มสัก 35 กิโล จังหวัดเพชรบูรณ์ 37 กิโล และสนามบินเพชรบูรณ์ 9 กิโลนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็ยิ่งสะดวกสบายมากเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจ ที่ดินแปลงสวยแปลงนี้ราคาถูกๆนะครับ ติดต่อสอบถามได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ